เย้สวัสดีครับ อ่า reaction กลับมาอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะเป็น reaction เพลง Bandwagon ของวง Last Idol Thailand ฮะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการเดบิวต์วงหลัก คือ เจ็ด คนที่เป็น อ่า ตัวจริงของ Last Idol ชื่อ ชื่อวงว่า Protea อ่า แล้วก็มี อ่า unit ย่อย สี่ วงไงก็ฝากติดตามสาวๆ ทั้ง ยี่สิบหก คนด้วยนะฮะ ซึ่งเมื่อวานก็มีงานที่ อ่า ลาน ปาร์คพารากอน ซึ่งไม่ได้ไป <laughs> แล้ววันนี้ก็เลย คือจริงๆอ่ะ เอ็ม วี มันออกแต่เมื่อวานแล้ว ก็ตั้งใจว่าจะทำ อ่า reaction ก็เลยแบบไม่ดูอะไรเลย จนตอนนี้ <laughs> ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการที่เพลง Bandwagon ปล่อยแล้ว ไม่เสียเวลาเราอยากดู เอ็ม วี นี้แล้ว เพราะว่าหลายๆ หลายๆคนทั้งตัว member เอง แล้วก็คนที่ไปดูงานอ่ะ เขาก็รู้สึกว่า เพลงนี้มันดีอ่ะ เพลงนี้มัน มันดูแบบ เอ็ม วี มันดี อ่ะ งั้นอย่าเสียเวลา ไปกันดีกว่า ว้าว สาวๆเดิน yes Last Idol Thailand ก็มาเท่อะ ชุดนี้เท่อะ อืม คนหนุ่ม เดินนำไป มีแฟนคลับวิ่ง ใช่ไหม แฟนคลับปะ ใช่ นี่คุณมัน นี่ แฟนคลับมาข้างหลัง Bandwagon มันเป็นรุ่นใหญ่อ่ะ เออ <laughs> เป็นรุ่นใหญ่ เป็นรุ่นใหญ่มา อืม
รู้สึกได้เลย
ว้าว ต้นนุ้น
วันที่เข้ามา
สวย
ในดินแดนนี้ เหมือนว่ามีอะไรก็ฉุดให้เคลื่อนไหว
ชุดนี้ดีอ่ะ ชุดนี้สวยอ่ะ
แต่ฉันไม่รู้ตัวเลย ว่ามีเวทมนต์
อ๋อ คุณหม
ทำให้ฉันกลัวเกิดความหวั่นไหว
ู น่ารักอ่ะ เอ้ย
ในใจ
แต่งหน้าน่ารักนี่
ว่าสิ่งที่ฉัน
มิมี่
กอดเก็บเอาไว้กลัวใครมาพรากไม่
อ่า เอามาข้างนอก สวย เท่ นี่ คนเท่มาเลย
แอบหัว
สรุปคนเท่ คนเท่ก็มา
ทบทวนให้ดี
อืม
มองบนฟ้า
เอ๊ะ เวนิส
โปรดตอบฉัน
สวย น่ารักอ่ะ ชุดนี้น่ารักมาก ชอบ ชอบชุดนี้เลยนะ
มันคืออะไรสิ่งที่ใจปรารถนาเพียงแค่ต้องการเป็นที่หนึ่งนั้นใช่ไหม ที่ผ่านมา ทุกสิ่งที่ฉันต้องค้นหาคือฝันใช่หรือเปล่า หากบางดินแดนที่มีคนเป็นนางฟ้าฉันอาจเป็นคน
โอ้ อ้าว เจอตัวเองในอดีตเหรอ
สักวันไม่มีทาง
หรือตัวเองปัจจุบันมองตัวเองในอนาคต เออ
ไม่มีทางเป็นฉันไป
เออ ไปไปซ้อม
ยังไม่ทันรู้ตัวกลายเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่ตอนไหน
เอ้ยชอบอ่ะ
แม้ว่ามันดูไกลเข้าใจโลกยัง นั้น แต่ฉันไม่แน่ใจบอกว่ากระจกเจ้าเอ๋ยจงบอกฉันที
ดูดูสเตจ
ภาพที่สะท้อนคือใคร มันคือตัวฉันที่อยากเป็นจริงไหม ใครกันจะพอตอบคำถาม แสงของดวงตะวันของดวงตะวันมีเมฆบดบัง
ซ้อมได้ไหมฮะอยู่บนตู้อย่างนี้ อืม
เอาไว้ผ่านไปนานนานแค่ไหน
ซีโมนแจก
ก็ยังเป็น
เอามาด้วย เอาไปแล้ว ไปไปไป
มันคืออะไรสิ่งที่ใจปรารถนาให้ฉันนั้นยัง
เอาเป็นเต้นกอริลลาเต้นตามสถานที่
ใจ
เฮ้ยมันเต้นที่ไหนเราไม่เห็นรู้เรื่องเลย
สิ่งนั้นใช่หรือเปล่า
อยากอ่ะ
คงมีสักวันที่ตัวฉันอาจต้องแพ้
<laughs> เอ้ยลานปาร์คพารากอนเลยนี่หว่า
จะหยุดฝันได้ง่ายได้
น่าถ่ายวันที่
ฉันจะไม่คว้า
โอ้กระดาษหล่น
ไม่มีทางพาฝันไปจากฉัน
อืมจะมีใครมาไหมนะ อืม เฮ้ยคนในอนาคตมาบอกว่าห้ามเว้ย
ก็รู้
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ออกมาถ้าฉันจะไม่ฝันก็ไม่ต้องปวดใจกับสิ่งนั้น และถ้าฉัน ต้องหยุดฝัน
อืม
จะมีชีวิตเพื่ออะไร มันคืออะไรสิ่งที่ใจปรารถนากี่ครั้งที่ต้องล้มลงกลางทางที่มืดมนก็ยังมี แสงสว่างช่วยฉันนำทางทุก
ไปดู รุ่นพี่มาดูคือตัวเองในอนาคตนั่นแหละ
ชีวิตฉันอยู่ได้ด้วยความหวังตราบที่เวลายังคงเดินอยู่เรื่อยไป สูงเท่าไร ฉันจะไขว่คว้ามันเอาไว้
อ่า เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาบอกว่าดีอืม
มันคืออะไรสิ่งที่ใจปรารถนาเพียงแค่ต้องการเป็นที่หนึ่งนั้นใช่ไหม ที่ผ่านมา ทุกสิ่งที่ฉันตามค้นหาคือฝันใช่หรือเปล่า ท่ามกลางดินแดนที่มีคนเป็นนับล้านฉันอาจเป็นคนที่ถูกลืมในสักวันไม่มีทางโลกจะเปลี่ยนผันไปเท่าไร ไม่มีทางเปลี่ยนฉันไปจากฉัน
เอ๊ะ แล้วก็ตัวเองในตอนเด็กในอนาคตอีกหรือใครก็ไม่รู้ที่จะมาเป็นอะไรลาไซดอนอู้ดีจัง
มันคืออะไรสิ่งที่ใจปรารถนาเพียงแค่ต้องการเป็นที่หนึ่งนั้นใช่ไหม
อ่า
ที่ผ่านมา ทุกสิ่งที่ฉันตามค้นหาคือืฝันใช่หรือเปล่า
อ ม ต้องบอกว่าเฮ้ยคือแน่นอนว่าเราได้ฟังเพลงนี้มาตั้งแต่ตอน รายการแข่งแล้วก็เราก็รู้ว่าโอเคเพลงเป็นแนวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะสิ่งที่เราจะลุ้น เอ็ม วี เอ็ม วี นั่นแหละที่จะสื่อออกมายังไงซึ่ง เอออันเนี้ยมันมอง คือตอนแรกที่เปิดมาเป็นแบบเฮ้ยทำไมดูสวยจังวะอ๋อ และแฟนคลับเยอะด้วยนะก็คืออ่าเอาก็คืออนาคต อนาคตที่เรียกว่าเป็นรุ่นพี่เนาะก็ ใช้ว่าเป็นรุ่นพี่ แล้วมีตัวเองซึ่ง มองตัวเองในอนาคต มันมันเป็นอะไรที่แบบเออเราอยากเป็นอย่างนั้นนะเหมือนไอดอลหลายๆคนก็ เราก็จะมีรุ่นพี่ของ อ่าไอดอลที่เราชอบอะที่เป็นแบบอย่างอะไรเงี้ยซึ่ง เขาก็สื่อว่าแบบเฮ้ยเราอะอยากเป็นอย่างนั้นเหมือนที่เราอยากเป็นแล้วเราตั้งความฝันเอาไว้ว่าเราอยากเป็นเหมือนรุ่นพี่ที่เป็นอย่างนั้น และสิ่งที่ซีนที่ชอบคือแบบเหมือนตอนที่มิมี่จะ ไม่เอาแล้วยอมแพ้แล้วจะถอดเสื้อแล้วมีคนจากอนาคตมาบอกว่าอย่าอะไรเงี้ยจับมือไว้อย่านะ แล้ว ม่านมุกคุยกับม่านมุกในอนาคตอะไรเงี้ยเฮ้ยเจ๋งอะคือ คือเรารู้สึกว่าเออมันมันส่งแรง ส่งพลังทั้งตัวของ ไอดอลเองแล้วก็คน ที่เป็นแฟนคลับติดตามผมว่า เราก็มองมอง สาวๆว่าอยากให้สาวๆไปถึงในจุดที่เขาฝันจริงๆก็เหมือนที่สาวๆฝันว่าฉันก็อยากถึงนั้นแน่นอนว่าแฟนคลับก็ อยากจะ ให้สาวๆไปถึงจุดที่สาวๆอยากจะให้ไป ให้เป็นแล้วก็ที่หวังไว้อย่างเงี้ย มันทำให้แบบเออมันมีความเชื่อมโยงระหว่างแบบทั้งตัว แฟนคลับเองแล้วก็ตัวของเอ่อสมาชิกด้วยซึ่ง เล่าเรื่องราวได้ แบบดีมากจนตอนตอนสุดท้ายคือตัวเองได้มาขึ้นเวทีแล้วจะมีอีกเจ็ดคนที่เป็นเด็กมาดู ก็เหมือนอนุมานว่าเป็นแบบตัวของ member เองในตอนเด็กมาดูว่านี่ไงฉันเป็นอย่างที่ฉันฝันแล้ว ใช่ไหมแบบความฝันมันอยู่ได้ทุก ทุกวัยทุกเวลานะฮะอยู่ที่ว่าเราจะตามฝันนั้นได้ เป็นจริงหรือเปล่าเหมือนเพลงเลยครับ Bandwagon เนื้อเพลงอย่างนั้นเลยแล้วก็ เอ็ม วี ก็อย่างนั้นเลยแบบมันตรงมากมันดีมากเอาจริงๆนะตอนที่แบบมิมี่ในอนาคตมามาบอกห้าม อย่าถอดเสื้ออย่าทอนะแล้วอย่างเงี้ยคือแบบเอ้ยเราสึกเฮ้ยน้ำตา <laughs> เราเผาๆคือ มันภูมิใจนะแบบ ทั้งเจ็ดคนโดยเฉพาะอันนี้เออผมยกตัวอย่างม่านมุกหน่อยละกัน คือม่านมุกก็เป็นอย่างที่บอกว่าไอดอลที่ทำมาทุกอย่างแล้วซึ่ง ม่านมุกก็ยังไม่หยุด ที่จะทำ สิ่งดีๆแล้วก็ที่จะพัฒนาตัวเอง ให้เป็นไอดอลที่ ดีที่เก่งที่เป็นไอดอลไอดอลอย่างที่เขาคิดไว้อย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ยังทำและพยายามทำอยู่ณตอนนี้ก็ยังพยายามทำอยู่ซึ่ง หลายๆครั้งเราเห็นว่าเอ้ย มันสำเร็จแล้วนะจริงๆ ในในความพยายามของม่านมุกแล้วก็ เราก็ยังรู้อยู่ดีว่ามันมุกยังไม่พอในการที่ว่าจะทำให้ตัวเองนั้นดีขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งณตอนนี้คือเราก็เห็นว่ามันมุกก็ ประสบความสำเร็จในอีก อ่าอีกขั้นหนึ่งแหละ แต่ว่าเราก็รู้ว่าม่านมุกยังมีความฝันในวงการไอดอลที่อยากจะทำนู่นทำนี่อีกเยอะแยะ ทั้งเจ็ดคนแล้วก็ทั้งยี่สิบหกคนและหรือไม่ก็ไอดอลที่ อยู่ในประเทศเรา หรือใครที่อยากจะเป็นไอดอลก็จะมีความฝันประมาณนี้นะฮะ เราก็อยากเป็น ไอดอลที่เราอยากเป็น อ่าโอ้ เอ็ม วี ที่เรียกว่าอะไร ทำให้ เพิ่มพลังใจของทั้งตัว member เองแล้วก็คนที่เป็นแฟนคลับ สาวๆด้วย ดีมาก คะแนนเหรอ คะแนน ผมให้ สี่จุดห้า เต็ม ห้า แบบมันตัดเรื่องเพลงนะ อันนี้ก็ตัดเรื่องเพลงนะ เพราะว่าเพลงมันดีอยู่แล้ว แล้วก็โอเคคำแปลโดย การแปลเนื้อเพลงการเรียบเรียงก็จากทีม บานาน่าก็คือ พี เอส กล้วยไทยก็ เจ๋งอะแล้วก็หลายๆเพลงที่อยู่ใน Last Idol ซึ่งก็เป็นทีมงานของบานาน่าที่ทำก็ นั่นแหละครับ เราควรจะ ชื่นชมเบื้องหลังด้วยคือทำเพลงออกมาดีแปล เนื้อหามาดี แล้วก็ การถ่ายทอดของสาวๆ ในหลายๆเพลงก็ออกมาดี ฝากติดตามน้องๆ สาวๆ ทั้ง ยี่สิบหก คนใน Last Idol Thailand ด้วยนะฮะ โอเคครับ ไงก็ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe นะครับ Subscribe ทั้ง YouTube ช่อง เอฟ วี สิบหก แล้วก็ เพจ เอฟ วี สิบหก นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะฮะ ไงก็เพลงหน้าเราไม่รู้ว่าวินิจะออกหรือยัง เห็น coming soon แล้วนะ เออ เราลุ้นแล้วก็อ่ะ อัปเดตก็คือทางฟอยแล้วก็ใบหม่อนก็ไปอยู่ใน เพนบัตและ แล้วหาอีกหนึ่งคนสมาชิกอีกหนึ่งคนเป็นคนที่สามมาอยู่ด้วยกันก็ไงก็ เราก็รอวงนี้นะ น่าจะเป็นปีหน้าแหละ ถึงจะได้เห็น รูปร่างชัดเจนของ สาวๆ อีกสองคนที่จะเป็นไอดอลใน วงการเพลงไทยนะฮะไงก็ติดตามทั้งสาวๆที่ ที่มีวงอยู่แล้ว แล้วก็สาวๆที่กำลังจะมีวงในอนาคตนะครับไงก็วันนี้บ๊ายบายจ้า
ที่ผ่านมา ทุกสิ่งที่ฉันตามค้นหาคือฝันใช่หรือเปล่า ท่ามกลางดินแดน